เพราะความชอบส่วนตัวของผมในการบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพถ่ายและความหลงไหลในอุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้องทำให้ผมตัดสินใจลงวิชาเสริมถ่ายภาพเป็นหนึ่งในวิชาของคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งเรื่องทุกอย่างอันน่ากลัวก็คงไม่เกิดขึ้นหากไม่ใช่เพราะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวิชานี้ แม้จะมีการยกเลิกการสอนไปนานแล้วแต่บางมหาลัยก็นำกลับมาสอนบ้าง อย่างไรก็ดีมันยังคงเป็นแค่วิชาเลือกแม้แต่เพื่อนสนิทของผมอย่างไอ้เต๋อยังส่ายหน้าปฏิเสธไม่ขอลงเรียน โดยเจ้าตัวเลือกไปเรียนวิชาการปั้นทีดีแทนเพราะเชื่อว่าอนาคตจะทำเงินได้มากกว่าแถมยังโชว์หน้าจอมือถือให้ดูว่าตอนนี้มันลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว เต๋ออธิบายทำเสียงคิกคักว่าจริงๆชอบอยู่เป็นเบื้องหลังมากกว่าแต่ความจริงแล้วนั่นคงเป็นข้ออ้างเพราะเป็นที่รู้กันดีว่าภาควิชานิวมีเดียมีที่ตั้งใกล้กับตึกคณะบัญชี เต๋อให้เหตุผลว่าการอยู่ในสถานที่ที่มีหญิงงามจะทำให้มีกำลังใจในการไปเรียน ซึ่งผมก็เห็นด้วยในข้อนี้เพียงแต่ตนเองไม่ได้ตอบเพื่อนว่าอะไรเพราะเหตุผลที่ผมตัดสินใจมาลงเรียนกล้องฟิล์มก็เพราะผู้หญิงเหมือนกัน โดยเต๋อยังเตือนว่าที่ตึกเรียนถ่ายภาพนั้นเป็นโซนอาคารเก่าเขาลือกันว่าเปลี่ยวและของแรงมากซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ว่าแรงนั้นคืออะไร แล้ววันแรกของการเรียนก็มาถึง ห้องเรียนวิชาถ่ายภาพนี้ตั้งอยู่เป็นตึกท้ายมหาลัยกินพื้นที่ไปทั้งชั้น4ของอาคารแห่งหนึ่งมีสภาพดูเก่าเกลอะกรังต่างจากคลาสเรียนอื่นๆในมหาลัย อาจจะเพราะตึกนี้ถูกปิดใช้ไปนาน มันถูกตกแต่งด้วยภาพถ่ายของอาจารย์และนักศึกษา เล็กบ้างใหญ่บ้างก็ใส่กรอบติดผนังไว้ตามจุดแบบอาร์ต เห็นว่านักศึกษาที่เรียนวิชานี้จะสามารถยืมกล้องฟิล์มไปใช้ได้ฟรีอีกด้วย และกล้องบางตัวก็มีอายุเก่าแก่กว่าคณบดีที่นี่เสียด้วยซ้ำ การมาถึงห้องเป็นคนแรกทำให้ผมมีโอกาสเดินดูห้องต่างๆก่อนใคร มันมีห้องมืดสำหรับล้างฟิล์มโดยเฉพาะ เมื่อลองเปิดไฟดูก็พบว่ามันกลายเป็นสีแดงไปทั้งห้อง บรรยากาศเงียบๆและมีอ่างล้างฟิล์มขนาดใหญ่อยู่กลางห้องแบบนี้ดูแล้วก็คล้ายกับห้องผ่าศพในโรงพยาบาล ตอนนั้นขณะที่ผมกำลังคิดอะไรเพลินๆก็มีเสียงหวานๆทักขึ้นจากด้านหลังเป็นเสียงที่ผมกำลังรอคอย เพราะนั่นคือพี่หยกนักศึกษารุ่นพี่ที่ผมแอบชอบและเป็นพี่รหัสของผมด้วย มันเป็นความรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอสาวสวยคนนี้คือเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกลงวิชาถ่ายภาพทันทีที่เห็นรายชื่อเพราะอยากมีเวลาอยู่ใกล้ๆเธอให้มากขึ้น จริตจะก้านน่ารักแบบใสๆของพี่หยกทำให้เธอเป็นดาวเด่นที่ใครๆก็มอง พี่หยกเองเป็นสาวหมวยตัวเล็กบ้านมีเงินผมเองก็เป็นหนุ่มหล่อไม่สกปรกอะไรพ่อผมก็มีที่ดินมากมายที่ใต้ ความจริงเราสองคนก็ดูเหมาะสมกันดี หากไม่ติดที่ว่าพี่หยกเองก็มีแฟนแล้วที่มักจะตามติดไปไหนด้วยกันตลอด แฟนของพี่หยกมีชื่อว่าพี่กรณ์เห็นว่าทั้งสองคบกันมาตั้งแต่ม.ปลายเป็นศัตรูหัวใจคนสำคัญของผม พูดก็พูดเถอะนะครับผมไม่เคยเข้าใจว่าพี่หยกเห็นอะไรในตัวไอ้ผู้ชายเนิร์ดๆคนนี้เลย อาจจะแค่โชคดีที่ได้เจอกันตั้งแต่เด็ก ถ้าตัดเรื่องเรียนเก่งออกไปฐานะก็แค่บ้านๆนิสัยก็ดูจะเด๋อๆพูดกันตามตรงในฐานะว่าที่เดือนมหาลัยอย่างผมทุกสิ่งทุกอย่างของพี่กรณ์ก็ดูจะสู้ผมไม่ได้เลยทุกทาง หรือเดี๋ยวนี้จะเป็นเทรนของหนุ่มจืดบ้านจน ผมยกมือไหว้พี่กรณ์ด้วยความไม่เต็มใจนักแต่พี่กรณ์ก็เข้ามาตบบ่าผม เหมือนเราสนิทกันมาตั้งแต่อยู่ในนรก ผมไม่ชอบเลยสักครั้งเวลาที่เขาทำตัวแบบนี้มาถึงก็เอาแต่พล่ามอวดความรู้พูดเรื่องสูตรการล้างฟิล์มไม่หยุดหย่อน ยังดีที่อาจารย์เข้ามาถึงพี่กรณ์ถึงเงียบปากนั่งลงสงบสงบได้ อาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยจ้างมาสอนปีนี้เป็นปีแรก อายุน่าจะสัก30ต้นๆแต่เห็นคนในห้องคุยกันว่าเขาเป็นนักข่าวดีเด่นอะไรสักอย่าง แต่ก็ถือว่าสไตล์การสอนของแกจัดมากนับตั้งแต่ก่อนจะแนะนำตัวเลยด้วยซ้ำ แกบอกว่าจะให้เกรด A กับทุกคนในห้องนี้ แม้ว่าจะไม่เข้าห้องเรียนอีกเลยและจะไม่มีการทำข้อสอบด้วยดังนั้นใครอยากจะเดินออกไปจากห้องตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังคงได้เกรด A ตามที่บอก แต่ถ้าใครอยากจะเรียนต่อก็ขอให้ตั้งใจเรียนไม่คุยไม่เล่นมือถือและแกจะสอนให้อย่างเต็มที่ไม่มีกัก เอาจริงผมว่าแกเปิดตัวไว้ได้ใจผมมากแต่กลับมีนักศึกษาลุกขึ้นยกมือไหว้แล้วเดินออกไปเกือบครึ่งห้อง ไอ้พวกนี้พ่อแม่ส่งมาเรียนหรือส่งมาให้โง่ผมก็ไม่แน่ใจแต่อาจารย์ก็เดินไปเตรียมการสอนไม่ได้ว่าอะไร หลังจากห้องเรียนนี้ขจัดพวกไม่ใฝ่ความรู้ออกไปจนหมดแล้วอาจารย์จึงแนะนำตัวว่าชื่อว่าราชก่อนจะแจกชีทให้พวกเราที่เหลือคนละชุดบอกว่ามหาลัยกำชับมาว่านักศึกษาที่จะเรียนวิชานี้ต้องอ่านและทำตามกฎที่ระบุไว้ เนื้อหาทั้งหมดมีอยู่ว่ากฎในการเรียนวิชาถ่ายภาพ กฎข้อที่1เข้าเรียนให้ตรงเวลาทุกครั้งมาพร้อมกันกลับพร้อมกันอย่าแยกตัวอยู่คนเดียวและห้ามอยู่เกิน2 ทุ่มในทุกกรณี กฎข้อที่ 2 เตรียมเสื้อคลุมหรือผ้าห่มทุกครั้งที่มาเรียน เพราะบางครั้งอุณหภูมิในห้องจะหนาวเย็นขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ แม้ว่าจะปิดแอร์อยู่ก็ตาม หรือถ้าวันไหนได้ยินเสียงเหมือนมีลมหายใจฟึดฟัดดังมาจากแอร์ก็ขอให้เงียบไว้ แล้วอย่าเงยหน้าขึ้นไปมองตลอดทั้งคลาส กฎข้อที่ 3 ภาพถ่ายตัวอย่างจากอัลบั้มและรูปที่ตกแต่งอยู่ในห้องนี้ ควรเก็บไว้ในคลาสเรียนเท่านั้น อย่าหยิบออกไปตามใจชอบโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะคนในภาพถ่ายบางคน พวกเขาไม่ชอบอยู่ต่างที่ และอาจจะเดินออกมาจากภาพถ่าย มาปรากฏตัวให้เห็นก็เป็นได้ กฎข้อที่ 4 กล้องฟิล์มที่ตั้งอยู่ในชั้น สามารถให้นักศึกษายืมใช้ได้ แต่ก่อนจะนำไปใช้โปรดตรวจสอบให้ดีก่อนทุกครั้ง ด้วยการยกกล้องขึ้นมาส่องดูช่องมองภาพ ถ้าเห็นว่ามีผู้หญิงในชุดนักศึกษา ยืนตาแดงจ้องมองมาจากมุมใดมุมหนึ่ง โปรดนำกล้องนั้นมาวางไว้ที่เดิมทันที กฎข้อที่ 5 ไม่อนุญาตให้ใช้ห้องมืดเพียงลำพังโดยเด็ดขาด ทุกครั้งที่มาล้างหรืออัดรูป นักศึกษาต้องพาเพื่อนมาด้วยเสมอ เคยมีนักศึกษาคนหนึ่งฝ่าฝืนกฎข้อนี้ และถูกขังอยู่ตลอดวันหยุดนักขัตฤกษ์5 วัน กฎข้อที่ 6 หากในตอนกลางคืนมีสายโทรเข้ามาอ้างว่าเป็นอาจารย์ และต้องการให้นักศึกษามาเอารูปที่ห้องล้างฟิล์ม ขอให้รู้ว่านั่นไม่ใช่อาจารย์ตัวจริง แม้ว่าเสียงจะเหมือนมากก็ตาม ให้นักศึกษากดตัดสายและปิดเครื่องตลอดคืนนั้น กฎข้อที่ 7 หากนักศึกษามีประสงค์จะยืมใช้กล้องฟิล์ม โปรดสังเกตภาพถ่ายทุกใบให้ดี หลังจากที่ทำการล้างออกมา หากมีภาพไหนที่มีคนในภาพมีใบหน้าบิดเบี้ยวดูผิดปกติ ให้รีบนำภาพและฟิล์มนั้นไปเผาทำลายทิ้งโดยทันที หากเก็บไว้ต่อเจ้าของใบหน้าที่บิดเบี้ยว อาจจะมีอันตรายถึงชีวิต กฎข้อที่ 8 ห้ามนำกล้องฟิล์มไปถ่ายภาพในสถานที่ต่อไปนี้ 1 คือสถานที่เก็บศพหรืองานศพ 2 คือโรงพยาบาล 3 คือจุดเกิดเหตุ 4 คือศาลข้างทางหรือต้นไม้ที่ผูกผ้าสามสี เพราะเมื่อถ่ายมาแล้วมักจะมีของแถมตามติดมาด้วย กฎข้อที่ 9 ถ้ากล้องที่อยู่ในชั้นวาง จู่ๆก็ลั่นชัตเตอร์ถ่ายรูปได้เอง ให้นักศึกษาในคลาสทุกคนพากันเดินออกจากห้องให้เร็วที่สุด เพราะบางครั้งผู้คนในกล้องก็อารมณ์ไม่ดี กฎข้อที่ 10 บางครั้งในช่วงฟ้าคลึ้ม หรือพระอาทิตย์ใกล้ตก ที่ตึกนี้อาจจะเห็นผู้คนแต่งตัวผิดยุค เดินวนเวียนอยู่ตามจุดต่างๆ ความจริงแล้วเขาคือวิญญาณของคนในรูปถ่ายในอดีต พลังงานอะไรบางอย่างของกล้อง บันทึกณขณะนั้นของพวกเขาเอาไว้ ขอเพียงให้นักศึกษาทำเป็นไม่เห็นและไม่สนใจ พวกเขาก็จะไม่ทำอะไรคุณ หลังจากอ่านกฎที่เหมือนกับนิยายสยองขวัญแบบที่อาจารย์บอกไว้ผมก็เห็นด้วย หรือนี่จะเป็นการแกล้งกันของอาจารย์ราชนั่นเอง ผมไม่อยากจะเชื่อว่าคณบดีจะทำอะไรแบบนี้ แต่โดยรวมแล้วการสอนในวันนั้นก็สนุกดี มีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ได้ถามว่าแต่ละคนชอบถ่ายภาพแนวไหนกันบ้าง และบอกว่าตนเองนั้นชอบถ่ายภาพแลนด์สเคป โดยเฉพาะในแบบที่ไม่มีคนอยู่ในภาพ แต่สายงานที่ทำทำให้มักจะได้ถ่ายแต่รูปคนตาย โชคดีที่ภาพที่แกนำมาให้ดูในวันนั้น แต่ละภาพนั้นไม่ใช่ร่างกายเน่าเละอะไร เป็นภาพเหมือนผู้คนธรรมดา แต่เรื่องราวหลังจากที่เกิดขึ้น กลับซ่อนความน่ากลัวเอาไว้ เช่นภาพหนึ่งที่เหมือนผู้หญิงลอยตัวอยู่กลางอากาศ กำลังยิ้มแย้มเหมือนเล่นสนุก ความจริงคือเธอกำลังกระโดดลงมาจากชั้น 8 ของคอนโด แต่ถูกหยุดเอาไว้ด้วยการควบคุมสปีดชัตเตอร์ คนถ่ายต้องใช้จังหวะที่พอดีมากๆ น่าแปลกที่เธอยิ้มอย่างร่าเริง หรืออีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง ที่แกบอกว่าตอนนั้นถ่ายเล่น เพียงแต่ว่าหลายวันต่อมา แกต้องไปทำข่าวที่ร้านนั้น เพราะโดนรถกระบะหลับในพุ่งมาชนกวาดไปทั้งร้านทั้งคน อาจารย์บอกว่ามีหัวของลูกค้าตกกระเด็นลงไปในหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวอีกด้วย หลังจากวันนั้นการศึกษาวิชาถ่ายภาพของพวกเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี โดยมีทริปได้ออกไปถ่ายรูปกันจริงๆนอกสถานที่ ผมชักชอบการถ่ายภาพแลนด์สเคปแบบที่อาจารย์ราชบอกเอาไว้แล้ว แต่ภาพที่มีพี่หยกอยู่ในรูปก็ดูสวยกว่า แล้วเรื่องยุ่งๆก็เกิดขึ้น เมื่อพวกเรานำภาพมาล้างฟิล์ม เพราะเพื่อนในชั้นเรียนบางคนไปถ่ายติดเอารูปแปลกๆมาด้วย คล้ายจะมีเงาลางๆสีดำร่างสูง ยืนอยู่ด้านหลังของพวกเธอเหมือนกำลังมองมา ซึ่งทุกคนก็บอกว่าคงจะเป็นเปรต เพราะบริเวณนั้นเป็นวัดร้าง แต่ก็เหลือเชื่อที่ถ่ายติดแม้แต่ในตอนกลางวัน อาจารย์ราชเดินมาดู แล้วแกก็บอกว่า บางครั้งกล้องเก่าๆ ก็ทำให้เกิดภาพแปลกๆแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะด้วยฝุ่น การควบคุมแสง หรือความบกพร่องทางเทคนิคของตัวกล้องเอง แต่สักพักเพื่อนผู้หญิงอีกคนในกลุ่ม ที่กำลังล้างฟิล์มอยู่ก็ร้องตกใจขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อทุกคนเดินเข้าไปดู แล้วก็พบว่าภาพที่ถ่ายมาได้นั้น เป็นภาพตอนที่เธอกำลังขอถ่ายแก๊งวัยรุ่นมอเตอร์ไซค์ที่กำลังนั่งแต่งรถกันอยู่แถวศาลาข้างทาง จึงไปขอถ่ายไว้แบบเก๋ๆ แต่ภาพของทั้ง5คนที่อยู่ในรูป ต่างมีใบหน้าบิดเบี้ยวจนดูไม่ออก บางคนเริ่มพูดถึงกฎที่พวกเราเคยอ่านกัน ในข้อที่ว่าหากมีใครในรูป มีหน้าตาบิดเบี้ยว จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับชีวิตของพวกเขา จอยผู้เป็นคนถ่ายรูปนั้นไว้ถึงกับร้องไห้ออกมา กลัวว่าตนเองจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องมีคนตาย ต่างคนต่างก็พูดกันไปต่างๆนานา จนอาจารย์ราชก็พูดขึ้นว่าเพื่อความสบายใจจะนำภาพและฟิล์มไปเผาทิ้งตามกฎก็ได้ แม้ว่าในทางเทคนิคแล้วแกบอกว่ามันคือเรื่องของการควบคุม speed shutter เพราะใบหน้าของคนในรูปอาจจะกำลังหันไปมาดูอะไรสักอย่าง พอ speed shutter หรือรูรับแสงไม่เหมาะสม จึงไม่สามารถหยุดทุกอย่างเอาไว้ได้ แบบเดียวกับที่แกเคยถ่ายรูปผู้หญิงที่กระโดดตึก พออาจารย์ราชให้คำตอบและแนวทาง จอยก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจารย์จึงบอกให้เลิกคลาส ปล่อยให้กลุ่มของจอยแยกไปเผารูปและฟิล์มทิ้ง เพราะเห็นว่าถ้าสอนต่อสมาธิก็คงจะไม่มีกัน ส่วนเรื่องที่น่าแปลกอีกเรื่องก็คือ ระหว่างที่พวกเรากำลังเดินตามอาจารย์ออกไปนอกห้อง จู่ๆก็มีเสียงชัตเตอร์ดังขึ้น ดังมาจากกล้องที่วางอยู่ในตู้ชั้นวาง แม้จะไม่มีใครอยู่ใกล้กับกล้องเหล่านั้นเลย จากนั้นกล้องอีกหลายตัวก็ต่างพากันลั่นชัตเตอร์ตามด้วย เป็นเรื่องแปลกที่พวกเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ วันต่อมาเป็นวันเสาร์ผมเองยังไม่ได้ล้างรูปที่ถ่ายมาเพราะรอต่อคิวจากเพื่อนๆใจก็อยากจะชวนพี่หยกไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยแต่ก็คำนวณแล้วว่ามันน่าเกลียดเกินไป มองมุมไหนก็คิดดีไม่ค่อยได้ ผมจึงชวนไอ้เต๋อเพื่อนเลิฟของผมไปแทน มันอิดออดที่ต้องตื่นเช้าแต่ผมก็บอกว่านี่มันจะบ่ายสองแล้ว สุดท้ายจึงลากมันมาด้วยสำเร็จ สภาพห้องเรียนยามที่ไม่มีผู้คน แม้แต่ในเวลากลางวันแบบนี้ด้านไหนก็ยังดูวังเวงผิดปกติ ยิ่งห้องมืดสำหรับล้างฟิล์มก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความน่ากลัว ไอ้เต๋อถึงขั้นอยู่ติดกับผมไม่กล้าไปไหน ส่วนผมที่ชินแล้วก็เลยไม่พูดอะไรทำการล้างฟิล์มไปตามปกติ ผมปลอบมันไปว่าเดี๋ยวรูปแห้งเมื่อไหร่คืนนี้จะพาไปเลี้ยงให้หนึ่งเมาสายตาก็ไล่ดูรูปถ่ายที่ถ่ายมาทีละใบไป จนมาเจอเข้ากับรูปหนึ่งที่ผมถ่ายทุกคนในทริปออกนอกสถานที่ ในช่วงจังหวะที่กำลังจะแยกกันขึ้นรถมันทำให้ผมตกใจมากเพราะใบหน้าของทุกคนบิดเบี้ยวผิดรูปไปคนละทิศทางไม่เว้นแม้แต่พี่หยกแบบเดียวกับที่จอยถ่ายได้ผมรีบเช็คดูอย่างละเอียดทุกใบเพื่อจะนำไปเผาทิ้งให้หมด แล้วความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นเมื่อเห็นว่ามีรูปถ่ายเดียวของพี่กรณ์ที่ดันเดินตัดหน้ากล้องตอนที่ผมกำลังจะถ่ายแลนด์สเคป และใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยว ผมรีบเก็บรูปเหล่านั้นเอาไว้ซ่อนไม่ให้เต๋อเห็นว่าผมกำลังทำอะไร ในคืนนั้นผมได้เผาทำลายรูปทั้งหมดเหลือไว้แต่เพียงรูปพี่กรณ์ที่ใบหน้าบิดเบี้ยวรูปเดียว แล้วก็ได้แต่นอนคิดทั้งคืนว่าผมจะปล่อยให้พี่กรณ์ตายจริงๆหรือ เช้าวันต่อมาผมเจอพี่หยกที่โรงอาหารและเธอเดินมาคนเดียว หัวใจของผมหนาวหนาวร้อนเพราะยังไม่ได้เผารูปพี่กรณ์แต่อย่างใด ก่อนจะถามออกไปว่าพี่กรณ์ไปไหน พี่หยกจึงตอบว่าไม่ค่อยสบายเลยกลับไปพักฟื้นที่บ้าน ดูเธอไม่ค่อยสบายใจและเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมากกว่าแค่แฟนไม่สบาย ซึ่งผมเองก็ไม่กล้าถามอะไรแต่แล้วข้าวที่กำลังจะกระเดือกก็แทบจะสำลักเมื่อเธอพูดออกมาเองว่าตนเองกำลังท้อง อาการเจ็บแปลบมันเกิดขึ้นที่หัวใจความรู้สึกแบบนี้จะเป็นเฉพาะเวลาที่เราผิดหวังในความรัก หลังจากนั้นเราก็นั่งเงียบกันไปหลายนาที สุดท้ายผมก็พูดออกไปว่าควรจะเก็บเด็กไว้เรื่องเรียนถ้าจำเป็นก็ต้องดรอปพี่หยกเองตอนนี้ก็เหมือนจะสมองช้ากว่าปกติคิดนานตอบคำสองคำ ผมจึงถามความในใจออกไปว่าทำไมเธอถึงรักพี่กรณ์แต่ก็ได้คำตอบมาว่าก็รักมานานแล้ว และคิดว่าจะรักตลอดไป แต่ยังไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องที่เธอท้องและเธอก็ยังไม่ได้บอกพี่กรณ์เลยด้วยซ้ำ พี่หยกเล่าย้อนให้ฟังว่าจริงๆแล้วเธอมีพี่ชายคนโตอีกคน มีชื่อว่าตีหรือที่ใครๆก็เรียกกันว่าเฮียตีใหญ่ เป็นคนเกเรและขี้เมาอย่างมากแต่ด้วยความที่เป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลและเป็นลูกคนโตอีกด้วยจึงเป็นความหวังเดียวที่เตียจะให้สืบทอดกิจการอู่รถแท็กซี่ ทำให้ใครก็ไม่กล้าสั่งสอนเฮียตีแต่เฮียตีก็ไม่เคยทำตัวเองให้ดีขึ้นเลย จนกระทั่งแกมาเสียชีวิตลงคนที่บ้านที่เหลือก็มีแต่ผู้หญิง และในตอนนั้นพี่กรณ์ก็อาสาจะบวชให้ ที่บ้านของเธอเองก็ยอมรับพี่กรณ์มากขึ้น แม้ว่าฐานะของทั้งสองจะห่างกันมาก พ่อของพี่หยกสอนว่าเวลาเลือกคู่ชีวิตให้เลือกเหมือนเราเป็นคนตาบอดเพราะคนตาบอดจะมองไม่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่จะดูแลเราตลอดไป ผมปลอบพี่หยกและเชียร์ให้ออกไปบอกข่าวดีกับพี่กรณ์ เอาจริงผมก็เคยเห็นเยอะแยะ ว่าคนที่ท้องก็ยังเรียน ถึงเวลาก็ลาไปคลอดถ้าคนมันรักกันจริงก็คงไม่มีข้ออ้างอะไรโน่นนี่นั่น อีกอย่างคณบดีก็เป็นเพื่อนสนิทของพ่อผมเอง เรื่องการเรียนคงไม่มีปัญหาอะไร เธอจับมือผมแน่นและกล่าวขอบคุณแสดงออกว่าเธอรู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้นก็เดินจากไป ส่วนตัวผมเองก็กลับไปเผารูปพี่กรณ์ทิ้งเขาจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ต่ออย่างน้อยก็เพื่อคนที่ผมรัก เดือนต่อมาเหมือนว่าทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้น จนสุดท้ายก็เกิดงานแต่งพิธีกรรมทางสังคมที่ผมไม่อยากจะไปร่วมแต่ก็ดันถูกขอให้มาเป็นช่างภาพประจำงานแต่งนี้ ภายในงานมีคนค่อนข้างมากโดยมากจะเป็นฝ่ายของพี่หยก ส่วนญาติพี่กรณ์นั้นก็มากันแค่ 6-7 คน คนที่ดื่มหนักที่สุดในงานก็เห็นจะมีอยู่2คนในตอนนี้ หนึ่งก็คือตัวเจ้าบ่าวเองที่ดื่มเหล้าเมาแล้วก็เหมือนเป็นคนละคน ส่งเสียงโวยวายทำตัวน่ารำคาญกว่าเดิม อีกคนก็คืออาจารย์ราชที่ดื่มหนักอย่างกับน้ำเปล่าแต่ดูแล้วก็ไม่ออกอาการมากนัก ผมมองไปเห็นกระเป๋าใบใหญ่ที่อาจารย์วางไว้ใต้เก้าอี้ จึงถามว่าให้ผมนำไปเก็บไว้ที่รถไหม เดี๋ยวอาจารย์ดื่มแล้วจะลืมเสียเปล่าๆอาจารย์จึงบอกว่าเห็นด้วยเพราะข้างในเป็นกล้องเก่าที่ใช้เรียนกันแกอยากจะนำกลับไปล้างทำความสะอาดด้วยตนเอง ระหว่างเดินทางออกมาจากอาคารผมเห็นว่าพี่กรณ์กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ นั่งเศร้าๆเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่คนเดียว ผมจึงกัดฟันเดินเข้าไปทักสอบถามว่าเขาเมาหรือยัง เราได้คุยกันสักพักจนเขาระบายความในใจออกมาว่าเขาเองไม่อยากเป็นเขยบ้านของหยกนักเพราะบ้านของตนเองจนไม่อยากให้ใครมาหาว่าเขาเกาะเมียรวย อีกอย่างคือช่วงหลังๆนั้นเขารู้สึกว่าตนเองกับหยกเข้ากันไม่ได้ ผมจึงตีตลกว่าเขาคงเมามากไปแล้ว แต่นั่นก็ทำให้เขาโมโหฉุนเฉียวขึ้นมาในทันที เขาสารภาพว่าเขารู้ว่าผมคิดยังไงกับพี่หยกแต่เขาก็จะมัดเธอไว้ด้วยการทำให้เธอต้องท้อง ผมกัดกรามแน่นไม่ได้พูดอะไรออกไปแต่ผมมั่นใจว่าคนเมามักจะพูดความจริงจึงเดินหนีออกมาและนำกระเป๋าไปวางไว้ที่รถ ก่อนจะหยิบกล้องตัวหนึ่งในนั้นออกมา งานเลี้ยงสำหรับวัยรุ่นเกิดขึ้นหลังพิธีแต่งงานจบลงแล้ว สภาพของพี่กรณ์ในตอนนี้ปวกเปียกและโวยวายมากกว่าเดิม ผมหาจังหวะถ่ายรูปเดี่ยวของเขาผมต้องการเพียงแค่รูปเดียวในตอนที่ไม่มีคนอื่นอยู่ในเฟรม แต่พี่หยกก็มักจะเข้ามาดูอาการสามีทำให้ผมไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้ จนมาสบโอกาสก็ตอนที่เขาเข้าไปห้องน้ำ ผมจึงแอบตามไปอย่างเงียบๆเมื่อเดินตามเข้าไปก็เห็นเขากำลังล้างหน้าอยู่ที่หน้ากระจก และระหว่างที่ผมกำลังกดชัตเตอร์ก็มีคนเปิดประตูออกมาชนด้านหลังผมพอดี เป็นจังหวะที่พี่กรณ์ก็หันมาเห็นเช่นกัน ซึ่งคนที่เปิดประตูห้องน้ำออกมาก็คืออาจารย์ราชที่กำลังคุยโทรศัพท์โวยวายออกมาเสียงดัง แกคุยกับคนปลายสายว่าเมาอยู่คงไปถ่ายตอนนี้ไม่ได้อีกอย่างก็นั่งแท็กซี่มาด้วย ผมฟังอะไรไม่ได้ถนัดนักแต่ก็เข้าใจว่าน่าจะมีคนจมน้ำตายที่บ่อตกปลาอะไรสักอย่าง และอาจารย์ก็เสนอให้คนที่ชื่อโอ๊ตไปแทน ส่วนผมเองก็ต้องรีบหลบฉากออกมาและกลับบ้านทันทีไม่ได้บอกลาพี่หยก ผมขับรถออกไปตามเส้นทางที่มืดสนิท เป้าหมายคือมหาวิทยาลัยเพื่อล้างฟิล์ม ภารกิจนี้ผมต้องทำคนเดียว จะมีใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด แต่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นสายของอาจารย์ราช ว่ากระเป๋ากล้องของแกยังอยู่กับผม ผมจึงตีเนียนไปว่า พรุ่งนี้จะรีบนำไปคืนให้ เพราะตอนนี้กลับมาบ้านที่ชานเมืองแล้ว แกเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่บอกว่าให้เดินทางปลอดภัยก็เท่านั้น และสบายใจขึ้นเมื่อผมบอกว่าผมไม่ได้ดื่ม หลังจากวางสาย ผมก็เหลือบไปดูกล้องที่เบาะข้าง อาวุธสังหารที่ผมเพิ่งใช้ไป กะจะหยิบขึ้นมาดูให้อุ่นใจ แต่มันก็อยู่ไกลเกินไป ผมจึงต้องปลดเข็มขัดนิรภัยออกก่อน แล้วจู่ๆรถของผมก็เสียหลัก ทันทีกับที่มีเสียงระเบิดดังขึ้น ผมแน่ใจว่านั่นคือเสียงยางล้อที่แตกกระทันหัน ก่อนที่รถของผมจะพุ่งถลายไปหาต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ประสานงากับมันจนผมกระเด็นออกมานอกรถ นับต่อจากวินาทีนี้ แมนไม่รู้ตัวอีกแล้ว ว่าวิญญาณกำลังหลุดลอย เขาได้แต่มองกล้องและฟิล์มที่แตกหัก แผ่นฟิล์มบางส่วนเผยออกมาให้เห็น ถนนเปลี่ยวมืดๆกับพื้นหญ้าและกลิ่นคาวเลือด เขาคิดว่าทั้งหมดนี้คืออุบัติเหตุ โดยหารู้ไม่เลย ถึงรูปถ่ายที่อยู่ในฟิล์ม ว่าจริงๆแล้ว เขาเพิ่งถ่ายรูปตนเองออกมา เพราะถ่ายภาพสะท้อนกับกระจก และใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยว